เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่สำหรับกรณีการวิสามัญสมาชิกขาใหญ่แดนสุราษฎร์ธานีตามานโดยรายล่าสุดที่ถูกตำรวจจับตายคือนายสนิทหรือหนุนจันทนาอายุ สามสิบเก้า ปีผู้ต้องหาค้ายาเสพติดที่รู้จักกันดีในกลุ่มในชื่อหมอตามานก่อนเกิดเหตุตำรวจตรวจพื้นที่มาถึงหน้าหมู่บ้านรินทองซอยโรงอิฐหมู่สองตำบลมะขามเตี้ยเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีพบชายลักษณะคล้ายคนเมายาและทราบภายหลังคือหมอตามานกำลังทะเลาะกับสาววัยรุ่นเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนายสนิทหรือหมอตามานก็วิ่งหนีเข้าไปในซอยโรงอิฐจากนั้นได้โบกรถปิกอัพอิซูซุดีแม็กที่ชาวบ้านขับผ่านมากระโดดขึ้นกระบะท้ายหนีเข้าไปในซอยเจ้าหน้าที่จึงติดตามเข้าไปเพราะคาดว่าในตัวน่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายเมื่อตามไปถึงริมแม่น้ำตาปีโดยมีป่ากระถินเป็นที่ซ่อนตัวเจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังโอบล้อมและขอกำลังเสริมตำรวจใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงในการค้นหาจนพบและพยายามตะโกนบอกให้มอบตัวระหว่างนั้นก็เกิดเหตุระทึกใจขึ้นขณะที่นายสนิทกำลังเดินออกมาพลางชูมือได้เกิดเหตุระทึกขึ้นเมื่อเขาได้ล้วงมือหยิบสิ่งของบางอย่างซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นระเบิดลูกเกลี้ยงที่ทำในจีนพยายามดึงสลักปาใส่เจ้าหน้าที่นาทีนี้เสียงปืนดังสนั่นตำรวจเปิดฉากยิงใส่ทันทีหมอตามานถูกกระสุนหกนัดห้านัดเข้าที่หลังอีกหนึ่งพุ่งจ่อทะลุแก้มซ้ายตายคาที่ปิดฉากชีวิตตามลูกพี่นายจากนรินทร์จันโกมลอายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือเอ็มตามานสำหรับเอ็มตามานเมื่อเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาคแปด สุราษฎร์ธานีได้วิสามัญฆาตกรรมนายจากนรินทร์จันโกมลอายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือเอ็มตามานนักโทษแหกคุกเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีที่บริเวณถนนเซาเทิร์นซีบอร์ดพื้นที่หมู่ที่สามบ้านห้วยคุยตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีขณะอยู่ระหว่างขับรถยนต์หลบหนีเจ้าหน้าที่สืบเนื่องจากเอ็มตามานเป็นนักโทษคดีค้ายาเสพติดที่ถูกศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีตัดสินจำคุกตลอดชีวิตถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีและยังมีคดีที่รอขึ้นศาลอีกสองคดีรวมทั้งหมดที่ถูกดำเนินคดีเป็นแปดคดีโดยผู้ต้องหาได้หลบหนีการคุมขังเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยใช้วิธีเอาเหล็กแหลมแทงหน้าท้องตัวเองจนมีบาดแผลลึกเลือดตกในเจ้าหน้าที่จึงต้องนำส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแต่เอ็มตามานอาศัยช่วงผู้คุมเผลอหลบหนีออกจากโรงพยาบาลเป็นเหตุให้ทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเรือนจำและฝ่ายปกครองตั้งให้นายเอ็มเป็นบุคคลอันตรายเนื่องจากหลังหลบหนีจากการคุมขังนายเอ็มได้ไปกบดานที่อำเภอเวียงสะบ้านเกิดและยังมีพฤติกรรมค้ายาเสพติดครอบครองอาวุธไม่เกรงกลัวกฎหมายกระทั่งแหล่งข่าวแจ้งว่านายเอ็มจะมีการเคลื่อนไหวเพื่อขนย้ายยาเสพติดในช่วงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนโดยใช้พาหนะเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้าเจ้าหน้าที่จึงเตรียมสกัดจับแต่เจ้าตัวไหวตัวทันหลบหนีไปได้จึงเกิดการตามจับและยิงจนรถยนต์พลิกคว่ำผู้ต้องหาถูกวิสามัญเสียชีวิตพลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนวานิชผู้บังคับการศูนย์สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่าผู้ตายกำลังเดินทางไปรับยาเสพติดในพื้นที่อำเภอเวียงสาจึงได้วางแผนจับกลุ่มก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขับรถกระบะโตโยต้าตอนครึ่งสีดำหมายเลขทะเบียนมม้าวแหวนสี่ห้าหกเจ็ดสุราษฎร์ธานีมาตามลำพังโดยมีรถเก๋งคุ้มกันอีกหนึ่งคันผู้ตายได้ขัดขืนการจับกลุ่มและใช้อาวุธปืนสั้นยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงขับรถไล่ล่าจนเกิดการยิงปะทะกันรถผู้ตายที่ขับมาด้วยความเร็วเกิดเสียหลักตกลงข้างทางและพลิกคว่ำผู้ตายได้ปีนออกจากตัวรถและกระโดดหนีเข้าป่าข้างทางพร้อมยิงใส่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จึงได้ยิงสวนกลับไปกระสุนถูกผู้ตายที่บริเวณลำตัวเสียชีวิตอยู่ข้างรถกระบะคันดังกล่าวคดีนี้ไม่ใช่คดีแรกที่เจ้าหน้าที่เลือกวิธีวิสามัญฆาตกรรมในอดีตก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้บ่อยครั้งเพียงแต่สมัยก่อนน้อยครั้งที่เราจะได้เห็นภาพรุนแรงในวินาทีเกิดเหตุซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันคดีดังในตำนานที่ผู้คนยังกล่าวขวัญคือคดีวิสามัญฆาตกรรมหกศพกลุ่มนักค้ายาของนายสุพฤกษ์หรือสุเทพเรือนใจมั่นหรือโจด่านช้างย้อนไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขณะตะวันใกล้ลับฟ้ากลุ่มคนร้ายหกคนควบรถกระบะโตโยต้าสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนปปสองแปดแปดแปดสุพรรณบุรีพร้อมอาวุธปืนและปืนสงคราม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บุกบ้านนายอุบลหรือเลขบุญช่วยเลขที่หกสิบสี่หมู่หกตำบลวังพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่มชายฉกรรจ์ทั้งหกบุกบ้านหลังนี้เพราะมีเป้าหมายจะล้างหนี้แค้นเพราะนายอุบลคือพ่อค้าอาวุธสงครามและเอเย่นยาบ้าเพราะระยะหลังได้ตีตัวออกห่างจากกลุ่มโจด่านช้างและพวกจึงหวังจะมาตามเก็บแต่เพราะแคล้วคลาดหรือดวงดีก็ไม่รู้นายอุบลกลับไม่อยู่บ้านเพราะต้องไปขึ้นศาลในคดีกรรโชกทรัพย์เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ไหวตัวแจ้งตำรวจสภ.บางตาเถนเมื่อกลุ่มของโจด่านช้างรู้เข้าจึงได้จับตัว นางน้ำค้างบุญช่วยพี่สาวนายอุบลเป็นตัวประกันแล้วบังคับให้พายเรือหนีไปยังฝั่งตรงข้ามเพื่อหนีเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีหัวหน้าครอบครัวเป็นชายพิการภรรยาและลูกสาววัยสิบเอ็ดปีสำหรับสภาพบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ตั้งอยู่โดดๆมีน้ำประมาณสูงเลยเข่าแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้สื่อข่าวล้อมบ้านเฝ้าสังเกตการขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสล่างบุญนาครองอธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้นพร้อมด้วยตำรวจชั้นผู้ใหญ่ได้เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์สั่งการจับกุมคนร้ายด้วยตัวเองขณะที่โจด่านช้างได้ขอพบจ่าสิบตำรวจสกุลสวนดอกไม้ตำรวจสภ.อำเภอด่านช้างและพันตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้บังคับการปราบปรามในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายนำโดยพันตำรวจเอกอัศวินซึ่งถอดชุดตำรวจสวมเสื้อสีขาวเดินเข้าไปพบคนร้ายหลังเจรจาอยู่นานคนร้ายยอมปล่อยตัวประกันออกมาพร้อมกับมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เข้าใส่กุญแจมือและพาเดินลุยน้ำออกมามุ่งหน้าไปยังถนนซึ่งห่างจากตัวบ้านประมาณห้าสิบเมตรระหว่างนั้นจู่ๆกลุ่มตำรวจก็ได้พาหกคนร้ายเดินกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งบอกว่าไม่พบอาวุธปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และ เอ็ม สิบหก ที่ซุกซ่อนไว้ในบ้านจึงพากลุ่มคนร้ายเข้าไปเอาเมื่อเข้าไปในบ้านปรากฏว่าได้มีเสียงปืนดังสนั่นติดต่อกันหลายสิบนัดตำรวจที่คุมเชิงอยู่ด้านนอกชาวบ้านและผู้สื่อข่าวต่างตกใจเมื่อเข้าไปในบ้านก็พบหกคนร้ายถูกยิงตายคาที่ซึ่งตำรวจระบุว่าระหว่างหาอาวุธหนึ่งในคนร้ายได้หยิบปืนจากที่ซ่อนมาต่อสู้เหตุการณ์ยิงสนั่นในบ้านห้องปิดตายทำให้เกิดคำถามมากมายว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่พันตำรวจเอกอัศวินกล่าวหลังเกิดเหตุว่าหลังจากเจรจาสำเร็จคนร้ายปล่อยตัวประกันทั้งหมดก็ได้เดินออกมาจากบ้านและมายืนอยู่ที่บันไดข้างล่างจึงไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นมาทราบภายหลังว่าคนร้ายพุ่งไปหยิบปืนจะยิงตำรวจเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกินกว่าเหตุตามที่พูดกันพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดาอธิบดีกรมตำรวจยืนยันว่าตำรวจทำไปตามหน้าที่โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวประกันเป็นสำคัญการยิงต่อสู้กันและคนร้ายเสียชีวิตไม่ใช่เรื่องทำเกินกว่าเหตุหรือหน้าที่เรื่องดังกล่าวกลายเป็นเรื่องใหญ่ขณะสื่อต่างชาติก็รายงานเรื่องนี้ขณะที่องค์กรต่างๆก็ได้ยื่นหนังสือเรียกร้องให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนกระทั่งพลตำรวจเอกพจน์อธิบดีกรมตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนญาติผู้เสียชีวิตได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อนายคณิต ณ นครอัยการสูงสุดณขณะนั้นต่อมา ยี่สิบห้า มีนาคม สอง พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกอธิบดีกรมตำรวจเป็นประธานการประชุมกรมตำรวจเรื่องการโยกย้ายตำรวจที่เกี่ยวข้องคดีวิสามัญฆาตกรรมหกศพซึ่งกรมตำรวจส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยในการโยกย้ายตำรวจที่เกี่ยวข้องคดีดังกล่าวเนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นนานสองปีแล้วและกรมตำรวจไม่ได้นำหลักฐานหรือข้อมูลใหม่ที่จะมีเหตุผลเพียงพอที่จะย้ายถ้าหากย้ายจะถูกมองว่ากระทำผิดจึงได้มีการเสนอให้ลงคะแนนลับอย่างไรก็ดีเรื่องนี้ได้มีการสืบสวนข้อเท็จจริงต่อมาพนักงานอัยการประจำศาลแขวงสุพรรณบุรีได้ยื่นคำร้องต่อศาลให้ชันสูตรพลิกศพกระทั่ง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ศาลแขวงสุพรรณบุรีได้พิเคราะห์ข้อเท็จจริงหลังจากมีการยื่นบัญชีพยาน หนึ่งร้อยสามสิบ ปากฟังความได้ว่าโจด่านช้างและพวกหกคนถูกสามนายดาบตำรวจยิงเสียชีวิตขณะเกิดเหตุนำอาวุธปืนที่ซ่อนไว้มายิงต่อสู้ขณะที่พ่อของโจก็ยอมรับคำตัดสิน